สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาอยู่กับ Honda Accord Hybrid Tech นะครับ ตัวท็อปสุดของเรานะครับผม สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็น Honda Accord Hybrid รุ่น Tech นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สิบหก วาล์ว iVTEC นะครับ Double Overhead Camshaft นะครับผม ทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับกำลังสูงนะครับ ก็คันนี้ได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัดนะครับ แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้า นี่ดู การตกแต่งครับผมอ่า กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ H Mark นะครับมีกล้องนะครับฝังไว้คันนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับ ไฟหน้าไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟสูงนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกนะครับ นี่ อันนี้ฟังก์ชันตัวท็อปนะครับ Honda Sensing อะไรมาครบนะครับ มาด้านข้างครับตัวล้อนะครับ ล้ออัลลอยนะครับจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม ตัวสเปคยางนะครับหน้ากว้าง สองสามห้า นะครับซีรีส์ สี่สิบห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ สวยมากดู หรูดูพรีเมียมนะครับคันนี้มี Honda Sensing นะครับ อ่า Accord ตอนนี้ปรับมามี Honda Sensing ทุกรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย นะครับผม ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับผม มีกล้อง Honda Lane Watch นะครับ อ่าแล้วก็จะมีฝังกล้องรอบคันไว้ตรงนี้ด้วย นี่นะครับ ตัวกระจกนะครับมีซันรูฟนะครับ หลังคาซันรูฟ อืม มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ ด้านท้ายครับคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ โลโก้ด้วยความเป็น eHEV นะครับไฮบริดนะครับก็มีตกแต่งสีฟ้านะครับ มี emblem ใหม่นะครับโลโก้ใหม่ eHEV นะครับ ฝากระโปรงท้ายขึ้นมา ห้องสัมภาระท้ายนะครับกว้างครับผม กว้างขวางนะครับอ่าแล้วก็สามารถปรับพับพนักพิงหลังได้นะครับ เพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานสำหรับ รุ่น Tech นะครับ eHEV Tech นะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้เลยนะครับแบบ Ducktail เปิดตัวนี่ที่มือจับนะครับ มือจับประตูทั้งสี่บานนะครับจะมีไฟส่องมือจับประตูนะครับ ถ้าเราถือกุญแจมาใกล้ๆนะครับตัวไฟส่องมือเปิดก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ภายในนะครับ ภายในสีน้ำตาล นี่ มีช่องแอร์นะครับ มี ยู เอส บี สองพอร์ตนะครับ ด้านใน สวยงามครับผม มีภายในนะครับ มีซันรูฟ เดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้า มีควบคุม Honda Sensing ต่างๆนะครับ ควบคุม เอช ยู ดี นะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน้าปัด หน้าปัดนะครับก็จะเป็น ด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัวหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ด้านขวาก็เป็น อนาล็อกนะครับ แสดงความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ตัววิทยุนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว Advanced Touch นะครับ ระบบ Touch Screen มีฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้ถ้าเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นตัวช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ แบบ Wireless Charger นะครับ นี่โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมี อี วี Mode นะครับ Econ Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ ก็สามารถปรับรูปแบบการใช้งานได้นะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับ Honda Accord e:HEV รุ่น Tech คันนี้ สีขาวแพลตินัม นี่ นะครับ ชอบไหมครับผม ถ้าชอบก็รบกวน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แล้วก็สำหรับสีขาวแพลตินัมคันนี้ก็จะ เพิ่มเงินไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจรถยนต์ Honda นะครับ เป็นรุ่นนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็แล้วแต่นะครับ สามารถ ติดต่อกับที่ปรึกษาการขายของ V Group Honda ได้เลยนะครับผม มี สี่ สาขานะครับ มีสาขาแจ้งวัฒนะ ปากเกร็ดเมืองทอง หนองแขม แล้วก็บางกอกน้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ